สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวเองนะคะ กับวิวสวยๆที่ช็อกโกแลตวิว เย้ กับคนสวยๆและน่ารักคนนี้แซ่บปะล่ะค่ะ ก็ จะมาแนะนำตัวให้ฟังนะคะ ชื่อนางสาวณัฐวรรณ สุดจินดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์เรียนอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหาเสนี2ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 แปลกใจสิสวยขนาดนี้หน้าก็เด็กทำไมอยู่ม.6 ไม่เป็นไรหรอกเนาะแบบก็หน้าม.ต้นก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีคณะในฝัน เพราะว่าอยู่ม.6 แล้ว คณะในฝันก็คือคณะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณาค่ะ ก็ชอบเกี่ยวกับการออกแบบก็เลยอยากเข้านิเทศการโฆษณา แล้วก็ส่วนมหาลัยที่อยากเข้ามากที่สุดในชีวิตนี้ที่น้องไอซ์จะทำให้ได้ ก็คือมหาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ใครๆก็อยากเข้าหมายปอง บอกเลย ใครเอาเจอแน่ คณะนี้มนุษยศาสตร์ สื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ สีที่ชอบชอบทุกสี ยกเว้นสีชมพูกับสีส้มไม่ชอบ ใครจะทำไม แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ชอบชอบแมวชอบเลี้ยงแมวตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนน่ารักใสๆก็ต้องเลี้ยงแมวสินะคะ อะไรประมาณนี้แหละ ก็ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ทำยามว่าง ก็คือชอบเมาส์กับเพื่อน เป็นคนพูดมาก เป็นคนแบบนี้เนี่ยไม่เต็มเนี่ย ทุกวันนี้ก็ไม่เต็มกินยา ทุกวันนี้กินยาอยู่ ค่ะ ชอบคุยกับเพื่อน ชอบอ่านหนังสือ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ พวกนิยาย แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ ถ้าตัวเองต้องการมีความรู้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนชอบวาดรูปออกแบบ ชอบมาก เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนชอบวาดรูป คุณพ่อจบเพาะช่างนะจ๊ะ แล้วก็เลยมีเลือด เกี่ยวกับศิลปะมาโดยเฉพาะ เก๋ๆอ่ะ ค่ะ แล้วก็คติประจำใจที่ท่องทุกวัน สวยต้องมีสมอง มีความสามารถเรียนเก่งดีทุกด้านค่ะ คุณแม่สอนไว้ เนี่ยแหละค่ะท่องมาตั้งแต่เกิดค่ะ คุณแม่บอกต้องสวยแล้วก็มีความสามารถฉลาดเก่งด้วย สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวแค่นี้เนาะ ถ้าอยากรู้จักกันมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถ add Facebook เราไปคุยกันได้นะ IC ณัฐวรรณ ICEZI วรรค NATTHAWAN นะ จ๊ะทักไปคุยกันได้ในแชทไม่ตอบนะ โสดด้วย เป็นคนโสดนะคะ โสดสวยโลกใส เพราะว่าไม่มีใครเอาเป็นบ้าแบบนี้ไงคะ โอเค ก็ไม่เกลียดกันเนอะถ้าดีด้าแบบเนี้ยแบบทำไมอีนี่มันอะไรอย่างนี้จังเลยก็ไม่เป็นไรเนาะเออ ก็เป็นตัวเป็นตนนะจ๊ะ แบบเป็นคนแบบนี้เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ที่พูดออกไป ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเป็นคนเฮฮาแบบนี้แหละเธอ ก็วันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะบ๊ายบาย เจอกันได้ใน Facebook ที่เราให้นะจ๊ะแก จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย กับวิวสวยๆแล้ว เย้